การที่รัสเซียมาเยือนนั้นมันหวังผลในแง่ของเชิงจิตวิทยาก็เท่านั้นเองครับเขาคงจะไม่มีการเข้าไปยิงขีปนาวุธนะครับใส่อเมริกาอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าหากว่ายิงเข้าไปจริงๆนะครับมันก็เป็นเหมือนเป็นการทำภารกิจฆ่าตัวตายชัดๆ พอรัสเซียเองก็ต้องรู้ว่าที่อ่าวเม็กซิโกนะครับมันก็เต็มไปด้วยเรือรบของอเมริกาจำนวนหลายลำนะครับแถมมันยังเป็นที่ตั้งสำหรับฐานทัพเรือสำคัญนะครับ มันก็เรียกได้ว่ามันเป็นศึกศักดิ์ศรีกันครับระหว่างสองมหาอำนาจทั้งสองฝ่ายนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารและเรื่องของการเมืองรอบโลกครับนำมาเสนอกัน ข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นแรกครับก็ยังคงประเด็นที่ร้อนแรงนะครับสำหรับในกรณีที่กองทัพเรือรัสเซีย ได้ทำการส่งเรือรบ ไปเยือนประเทศคิวบาจำนวนสี่ลำ แต่ว่าหนึ่งในนั้นนะครับมันก็จะมีเรือรบรุ่นใหม่ อยู่สองประเภทครับหนึ่งก็คือเรือฟริเกตที่มีชื่อว่า Admiral Gorshkov สองก็คือเรือน้ำขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ชั้น Yasen-M ที่มีชื่อว่าคาซาน กองทัพเรือรัสเซียนั้นได้มีการกล่าวว่าการส่งเรือรบทั้งสี่ลำเนี่ยนะครับไปเยือนคิวบานั้นก็ถือว่ามันเป็นภารกิจในการปฏิบัติการในระยะไกล ซึ่ง เรือทั้งสี่ลำเนี่ยนะครับก็เดินทางมาถึงที่ฮาวาน่าตั้งแต่ในช่วงวันพุธที่ผ่านมา แต่ว่าการเดินทางในครั้งนั้นนะครับก็ ต้องยอมรับว่ามันได้มีการถูกเฝ้าติดตาม จากในฝั่งของสหรัฐอเมริกาและก็พันธมิตรเนี่ยนะครับ เป็นการเฝ้าติดตามแบบในระยะประชิดนะฮะ ไม่ให้มีการคาดสายตา จนกระทั่งเรือทั้งสี่ลำเนี่ยนะครับก็มาจอดเทียบท่าที่ฮาวาน่า ด้วยความปลอดภัย หลังจากที่อเมริกานั้นก็ทราบว่า เรือรบทั้งสี่ลำเนี่ยนะครับมันได้มีการจอดเทียบท่าที่ฮาวาน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อเมริกานั้นก็แสดงความเคลื่อนไหวนะครับก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการแสดงความเคลื่อนไหวโดยตั้งใจหรือด้วยความบังเอิญหรือไม่ อเมริกาก็ได้มีการส่งเรือดำน้ำเหมือนกันครับก็เป็นเรือดำน้ำขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ชั้นลอสแอนเจลิส มีชื่อว่า USS Helena เรือดำน้ำรุ่นนี้นะฮะก็ถูกส่งเข้ามายังประเทศคิวบา มาที่อ่าวกุนตาดาโมครับก็ ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งทิศตะวันออกเฉียงใต้ ของประเทศคิวบา เรียกได้ว่าการมาสำหรับเรือดำน้ำขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ของอเมริกาเนี่ยนะครับ ก็มาในจังหวะเดียวกันกับที่รัสเซียนั้นก็มา การมาครั้งนี้มันก็มาท่ามกลางความตึงเครียดกันครับระหว่างมหาอำนาจอย่าง รัสเซียและอเมริกา ก็ทวีความรุนแรงเกี่ยวข้องกับสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครน แต่ว่าการมาเทียบท่าสำหรับเรือดำน้ำ USS Helena เนี่ยนะครับ ในฝั่งของอเมริกาบอกว่า การเข้าเทียบท่านี้นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวนะกับเรือดำน้ำของรัสเซียนะครับที่มีความทันสมัยที่สุดแหละ มีการมาเทียบท่าที่ฮาวาน่า คืออเมริกาเขาต้องการจะสื่อว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นทางด้านของการเมือง หรือในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับด้านของการทหารที่มันเกิดขึ้นในยูเครน อเมริกาได้ให้เหตุผลว่าการเดินทางมาเยือนของเรือดำน้ำลำนี้นะครับ มันก็ถือว่า เป็นส่วนหนึ่งของการเยือนท่าเรือตามวงรอบปกติครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเส้นทางผ่าน คือพื้นที่ของคิวบานะครับ มันก็ตกอยู่ภายใต้การบัญชาการของกองกำลังภาคใต้ของสหรัฐนะครับ ที่เรียกว่าเซาคอม ซึ่งมันก็มีบทบาทชัดเจนนะครับ ว่าพื้นที่ทางใต้เนี่ยหน่วยงานตรงนี้ดูแล เหมือนกับพื้นที่ในตะวันออกกลางนะครับ ก็จะเป็นหน่วยงานเซนคอมเป็นฝ่ายดูแล แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ ใครต่อใครเนี่ยก็สามารถที่จะรับรู้ได้ว่า อเมริกานั้นก็ต้องการที่จะ มารับประกันความปลอดภัยของตนเอง เมื่อเขารู้ว่ามันมีเรือรบที่เป็นคู่อรินั่นนะฮะ โดยเฉพาะรัสเซียเนี่ย เดินทางมาเยือนถึงหน้าบ้าน คือมันปฏิเสธไม่ได้นะครับ ถึงแม้อเมริกาจะบอกว่ามันไม่เกี่ยว แต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็คือต้องเกี่ยวนั่นเอง ผู้ชมครับผมก็มีแผนที่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เรือรบของรัสเซียนะครับสี่ลำเนี่ยนะฮะที่มีการมาเยือนคิวบา ตำแหน่งของมันเนี่ยเรียกได้ว่าพอเหมาะพอเจาะเลยครับ มันเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวกันระหว่างอ่าวเม็กซิโกกับพื้นที่มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ถ้าดูกันให้ดีนะฮาวาน่าเนี่ยแหละครับ มันก็ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของไมอามี่ รัฐฟลอริดาครับในฝั่งของอเมริกา คือถ้ามองกันในมุมมองทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เลยครับ เรือดำน้ำเอง หรือจะเป็นเรือฟริเกตเอง เรือรบของรัสเซียทั้งสองลำเนี่ยนะครับ มันมีการติดตั้งพวกขีปนาวุธในตระกูล cruise missile ที่รัสเซียบอกว่ามันมีความเร็วในระดับที่เรียกว่าไฮเปอร์โซนิก ซึ่งความเร็วของมันนั้นก็เรียกว่าเร็วเกินห้ามัค เพราะฉะนั้นครับตำแหน่งที่ฮาวาน่าเนี่ยนะครับ ถ้าดูแล้ว ขีปนาวุธของรัสเซียนะครับ ไม่ว่าจะยิงออกมาจากเรือดำน้ำชั้น Yasen-M หรือจะมีการยิงมาจากเรือฟริเกตชั้นแอดมิรัลกอชอฟนั้น มันสามารถเข้าถึงพื้นที่ของอเมริกา ได้หลายรัฐครับ ก็ไล่เรียงกันไปเลยครับ ตั้งแต่พื้นที่รัฐทางใต้นะครับ เท็กซัส ลุยเซียนา มิสซิสซิปปี อลาบามา ฟลอริดา แล้วก็จอร์เจีย รวมถึงเซาท์แคโรไลนาครับ ไปจนถึงรัฐตอนกลางนะครับ มันก็ตกอยู่ในพิสัยการทำการ ของขีปนาวุธเซอร์โคนครับ เพราะฉะนั้นขีปนาวุธเซอร์โคนเนี่ยนะครับมันสามารถติดตั้งบนเรือฟริเกตชั้น Admiral Gorshkov แล้วก็สามารถติดตั้งบนเรือดำน้ำชั้น Yasen-M เรือดำน้ำของรัสเซียนะครับมันก็จะมีแท่นปล่อยในแนวดิ่ง เพราะฉะนั้นแท่นปล่อยตรงนี้นะครับ มันก็สามารถรองรับขีปนาวุธได้อย่างหลากหลายรูปแบบครับ เช่นตั้งแต่เซอร์โคน คาลิบ และโอนิก ขีปนาวุธแบบนี้นะครับ มันสามารถใช้สำหรับการต่อต้านเรือรบผิวน้ำ แต่ว่าในขณะเดียวกัน มันก็สามารถใช้ในการโจมตีเป้าหมายบนภาคพื้นดินได้ ถึงแม้ว่ามันจะมีหัวรบที่ต่ำก็ตามแต่ครับ แต่มันก็เป็นการแสดงถึงภัยคุกคามต่ออเมริกาโดยตรง เช่นเดียวกับเรือ Admiral Gorshkov นะครับที่รัสเซียนั้นมีการส่งไป คืออย่างน้อยที่สุดนะครับ การมาของรัสเซียในครั้งนี้ก็เป็นการแสดงถึงแสนยานุภาพในด้านการทหารนะครับที่ต้องการไปกดดันอเมริกาเหมือนประหนึ่งว่าฉันสามารถที่จะนำเรือรบเนี่ยนะครับมาขี่คอคุณ ซึ่งมันก็เป็นศึกศักดิ์ศรีกันครับระหว่างมหาอำนาจเนี่ยนะครับ แต่ว่าในขณะที่อเมริกานะครับส่งเรือดำน้ำขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ USS Helena นะครับกลับมาเยือนทางตอนใต้ของคิวบาที่อ่าวโกตาตาโมฮาวาน่าตั้งอยู่ทางตอนเหนือของคิวบา แต่ว่าในขณะที่สหรัฐอเมริกามีการส่งเรือดำน้ำมาเยือนทางใต้ มันอยู่กันคนละฝั่งนะฮะระหว่างเหนือกับใต้เนี่ยนะครับ การมาเยือนแบบนี้คงไม่ได้สื่อความหมายว่าอเมริกานั้นต้องการที่จะมาฉะรัสเซียหรอกนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นการมาเยือนในเชิงสัญลักษณ์ก็เท่านั้นเอง แต่ว่าการมาเยือนเรือดำน้ำของอเมริกาตรงนี้ก็น่าจะคิดว่ามันจะเป็นประเด็นทางด้านของการเมืองระหว่างอเมริกากับคิวบาซะมากกว่า เหมือนอเมริกาเนี่ยต้องการจะมากดดันคิวบาว่าอย่าให้รัสเซียนั้นออกหน้าออกตาซะจนเกินไปนะครับ ให้คุมเกมหน่อย ก็เหมือนกับในกรณีที่คิวบานั้นก็เคยมีการออกมาพูดถึงว่าการที่รัสเซียเนี่ยนะครับส่งเรือรบทั้งสี่ลำนั้นคิวบาก็ต้องการจะสื่อแบบเป็นกลางๆว่าเรือรบทั้งสี่ลำเนี่ยนะครับมันปลอดซึ่งหัวรบนิวเคลียร์ มันจะไม่มีคำว่านิวเคลียร์นะฮะ การที่รัสเซียมาเยือนนั้นมันหวังผลในแง่ของเชิงจิตวิทยาก็เท่านั้นเองครับ เขาคงจะไม่มีการเข้าไปยิงขีปนาวุธเนี่ยนะครับใส่อเมริกาอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าหากว่ายิงเข้าไปจริงๆนะครับมันก็เป็นเหมือนเป็นการทำภารกิจฆ่าตัวตายชัดๆ พอรัสเซียเองก็ต้องรู้ว่าที่อ่าวเม็กซิโกนะครับมันก็เต็มไปด้วยเรือรบของอเมริกาจำนวนหลายลำนะครับ แถมมันยังเป็นที่ตั้งสำหรับฐานทัพเรือสำคัญนะครับ มันก็เรียกได้ว่ามันเป็นศึกศักดิ์ศรีกันครับระหว่างสองมหาอำนาจทั้งสองฝ่ายนะครับคือต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็ปากแข็งละอเมริกาก็บอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้สะทกสะท้านหรอกนะครับแต่ในความเป็นจริงก็คือว่าอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเซนซิทีฟต่อเรื่องนี้ฮะไม่ใช่ว่ามันจะไม่มี